น้องต้าก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ตามมาค่ะ ค่ะ อ่ะขอเสียงแฟนคลับบองต้าหน่อยนี่บองต้าต้าบอง
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานแบบนี้ที่แบบประกาศรางวัลแล้วแบบ
อืม ค่ะ
เป็นงานใหญ่แบบพรมแดงใหญ่มากยาวมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินค่ะ
เออ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตอนได้ทราบข่าวว่าตัวเองได้แบบได้ชิงรางวัลความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็คือก็บอกแฟนคลับนะว่าแบบไม่ต้องโหวตกันเยอะหนูเกรงใจอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคือเราก็แบบไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรวงการบันเทิงเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยเรายังไงก็ได้อยู่แล้ว
เออเออจริงๆ
ใช่หนูยังไงก็ได้
มาเติมเต็มกำลังใจให้เบสยังไงบ้างกับรางวัล
จริงๆ เหมือนเปิดประสบการณ์มากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกมาเดินพรมแดงหรือมาออกมาร่วมงานเราก็คงจะอยู่แต่หน้าจอ
ค่ะ
YouTube อะไรเงี้ย อันนี้ก็เปิดประสบการณ์ค่ะทำให้เราได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมีดาราคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นดีค่ะ
เราคาดหวังกับรางวัลที่เข้าชิง
เตรียมส
ไม่ค่ะสบายๆค่ะสบายๆมาก
เตรียม speech ได้ไหมคะ speech บนเวทีกล่าวแบบว่าเออ ขอบคุณขอบคุณอ่า
แบบคำพูดอะไรเงี้ยเหรอได้
เผื่อได้
ไม่ค่ะก็เดี๋ยวพี่รอดูหนูก็พูดไป
ต้องน้ำตาไหลนะคะ
เหรอเขาต้องน้ำตาไหลกันเหรอคะ
เออน้ำตาไหลด้วยจะได้ซีนเอออะไรอย่างนี้เลย
แกล้งหนูปะเนี่ย
อ่าก็ฝากขอบคุณมายาวอร์ด
ค่ะขอบคุณทางมายาอวอร์ดมายาทีวีอวอร์ดนะคะ
ค่ะ
ที่ชวนเบสมาร่วมงานวันนี้ แล้วก็เห็นมีให้ลุ้นรางวัลด้วยก็ขอบคุณมากค่ะ
อ่าตอนนี้คือโสดและสวยมาก เออหลายคนชมว่าโสดและสวยจัง
เราก็ดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าว่างก็เลยดูแล
อ่าทำไมคะตอนไม่โสดมันไม่ว่างเหรอคะหรือว่ายังไง
อยู่กับแฟนไง
อ่า แล้วตอน
เราเป็นผู้หญิงติดแฟนอะไร
การดูแลตัวเองของเบสคือต้องยังไงคะมันต้องมีเวลาขนาดไหน
หนูตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ก็ออกกำลังกายแล้วก็แบบดูแลผิวอะไรเงี้ยทาครีมขัดผิวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เพื่อใครด้วยไหมคะเพื่อคนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยไหมคะ
เพื่อเขาด้วยคนใหม่ก็ต้องแบบภูมิใจที่มีแฟนเป็นเรา
เออ
ออกหนักกว่าเดิมไหม
ฮะ
ออกหนักกว่าเดิมไหมออกกำลังกายอ่ะ
ก็ค่อนข้างก็คือแบบทุกวันเลย
เอาซิกแพคเลยไหมกะเอาซิกแพค
แล้วก็ขัดผิวอะไรเงี้ยก็ทุกวันเลย
กะเอาซิกแพคเลยไหม
เราก็ไม่ได้กะจะให้เป็นกล้ามขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ่าทำไมรู้สึกว่าต้องให้คนใหม่เขารู้สึกว่าภูมิใจในเป็นแบบมีแฟนเป็นเบส
เราต้องพัฒนาขึ้นไง
อ่า
พัฒนาขึ้นเขามาคบเราแล้วแบบเฮ้ยเราก็ต้องพัฒนาด้านความคิดทัศนคติรูปร่างด้วยหุ่นด้วยอะไร
อืม
ความแซ่บก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยนะ
เงี้ย
จาก 10เพิ่มเป็น100
ค่ะ ตอนนี้โสดนะก็แซบได้
อ่าจริงๆแล้วสเปคแบบหนุ่มๆอะมันเปลี่ยนไปไหมอะครับเบส
เหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนก็คือจริงๆหนูไม่ได้มีสเปคตายตัวนะแค่แบบคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยนิสัยดีอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว
อืม
เออแต่พอเราแซ่บเราก็โดนเจอคนแซะเราว่าทำไงบ้างอ่ะ เหมือนเราแบบประชดรักเก่า
ปกติค่ะปกติ ค่ะเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง เราก็ต้อง โดนอยู่แล้ว
จริงๆเบื่อไหมครับการที่แบบว่าคนอาจจะจับตามองว่าพอเบสทำอะไรก็ผิดไปหมดมันจะมีคนที่มองอีกมุมหนึ่งเสมอ
คือก่อนหน้านี้เราโดนมาหนักมากช่วงปีที่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบไปออกรายการแล้วก็โดนอะไรเงี้ยทำอะไรก็โดนไปหมด
เออ
ซึ่งตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับความรู้สึกเรามันอยู่ตัวแล้วมันเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮะ
ก็คงไม่มีอะไรหนักเท่าปีที่แล้วแล้วแหละ
การเข้าใจของเรามันเริ่มต้นด้วยอะไรอะครับเบสการที่ไม่ไปอ่านหรือว่าที่จะแบบ
ก็ยังอ่านนะ
อ่า
เวลาหนูว่าเชื่อว่าทุกคนในงานเนี้ยก็ต้องดูตัวเองเดินพรมแดงแล้วก็อ่านคอมเมนต์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนิด
อ่าฮะ
อ่า
นึงคือหนูว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์หนูว่าเราอ่านแต่ว่าถ้าใคร
อ่า
แบบว่าเราเราก็ไปอ่านคนที่ชมเราอะไรเงี้ย
มัน ignore
เออ
นิดๆหน่อย
ได้จริงๆเหรอเบสมัน ignore ได้จริงๆเหรอเวลาเจอคำคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะ
ๆเราไม่ได้ ignore นะถ้าเขาบอกว่าเราอ้วนอย่างเงี้ยเราก็ลดน้ำหนัก
อ่า
แต่ว่าถ้าด่าแบบว่าเราไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็ส่องกระจกที่บ้านอะไรเงี้ย
อ่าทำไมครับ
<laughs> ว่าจริง
<laughs> ทำให้สวย
แต่ว่าถ้าส่องแล้วแบบก็ดูดีนะก็ไม่ได้ไม่สวยขนาดนั้นก็ข้ามไป
แสดงว่าเลือกคำคอมเมนต์ที่แบบว่ามีเหตุผลจริง
ใช่ค่ะก็แบบอ่านแล้วก็แบบพิจารณาเองอ่ะ
ๆแล้วมันไม่โกรธเลยเหรอครับเบสกับบางอันที่มัน
ไม่หนูผ่านมาหนักมากเลยค่ะปีที่แล้วปีนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมมัน
ยากไหมกว่าจะผ่านมาที่เจอหนักๆแล้วกว่าจะข้ามมันได้จะผ่านมันมาได้
ยากยาก
อืม
ก็หนักเหมือนกัน
มันจะเป็นการเปิดโอกาสหรือเปล่าเบสเพราะเบสบอกว่าเบสไม่โกรธเลยคนอาจจะยิ่งถล่มหนัก
เมื่อเดี๋ยว
คนก็เลยมาอ่าน
ไปอีกเออถล่มไปอีก
มากันเต็มเลยรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเต็มเลยทำไง
ไหนดูซิว่าไม่หนักไม่
ก็เบาๆค่ะเบาๆค่ะ
อ่
บ้า
คอมเมนต์กันเบาๆ
า เออ
แต่ไม่ถึงขั้นฟ้องร้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อาจจะ
ไม่เคยเลยค่ะ
มีบ้างไหม เคยเก็บไว้สถิติ
เคยถามพี่ๆนักแสดงเหมือนกันว่าแบบมันได้เงินจริงเหรอคะอะไรเงี้ย
เคยแอบแคปไปบ้างไหมเจอคำแบบว่า
ไม่รู้อ่ะ
อันไหนที่แบบมันแรงมากอะไรเงี้ย
วิจารณ์แรงๆอะไรเงี้ยเผื่อไว้เผื่อจะได้
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
เลยแต่ก็ถามอยู่ว่ามันได้เงินจริงเหรอคะใช้เวลานานอะไรเงี้ยถามเฉยๆแต่ว่าไม่เคยทำ
เออ เออเบสคิดว่าอะไรครับทำให้คนต้องแบบด่าเราได้ขนาดเนี้ยครับเบส
อืมอาจจะเป็นจริตหนูด้วยอะไรเงี้ยจริตเราแบบ
หรอ
เราค่อนข้างแบบตรงๆ
อืมเป็นคน
เออ
เรียวๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็
ตรงๆอ่ะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องข่าวแบบอาจจะแบบหนุ่มๆคนอื่นด้วยไหมเบสแบบอาจจะเรื่องหนุ่มๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอาจคนอาจจะมองว่าแบบอุ๊ยออกตัวแรงบ้างหรืออะไรเงี้ย
เลยแบบ อาจจะด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างค่ะ
จริงๆมันมีผลกับการที่แบบเอองั้นปรับให้
อืม
drop ลงมาหน่อยไหมอะไรเงี้ยมีบ้างไหมในความคิด
ตอนนี้ก็ drop มากเลย <laughs> แทบไม่ค่อยลงอะไรเลยถ้าใครตาม
อ่า
IG จะแบบหนูแทบไม่ลง story เลยด้วยซ้ำแบบ
อ่าเพราะว่าป้องกันเหล่านี้ด้วยไหมครับป้องกันคำพูดของคนอื่นด้วย
คือบางทีพอมีปัญหาแล้วแบบถ้าปัญหามันเล็กๆก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นบางทีแบบเรื่องเล็กๆแต่ปัญหามันใหญ่จังอะไรเงี้ยเราก็จะแบบซีเรียสนิดนึงก็เลยแบบระวังตัวเอง
อืมถ้าขออนุญาตถามว่าคนอาจจะมองเบสว่าเป็นแบบผู้หญิงสายเปย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเกิดมีแฟนคนใหม่จะยังเปย์อยู่ไหมคะ
ก็เปย์นะ
อ่า
ก็เปย์ <laughs> แฟนเราอ่ะก็แฟนเราอ่ะถ้าแฟนพี่อยากกินน้ำพี่จะเลี้ยงน้ำแฟนไหมล่ะ
พี่ให้หมดเลยทั้งตัว
เห็นไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ ให้หมดเลย
เห็นไหมล่ะ
เป็นสาวข้างรักไป
เออ
จริง
เหมือนเดิม
ก็ข้างรักค่ะ
เออ
เราเป็นคนแบบนั้นเลยจริงเหรอเบสคือแบบสปอร์ตเลยแบบว่าไม่จำเป็นหรอกฉันเลี้ยงตัวเองฉันได้ฉันเลี้ยงเธอได้ด้วยอะไรเงี้ย
หรอ
มันก็ไม่ได้ให้ถึงขั้นหมดตัวแต่มันก็แบบไปกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงได้อ่ะ
อ่า อืมถ้าเขาอยากได้อะไรเช่นอยากได้รถ ใจบานอ่าสักคันหนึ่งแบบ
อยากได้รถ
ใหญ่ไป
ช่วงนี้แบบ
ใหญ่ไปอยากได้รถ
ใหญ่ไปหรอ
ใหญ่ไป
จริงๆก็เปย์แบบ
อะไรที่มันไม่ใหญ่
ความ
แล้วถ้าเป็นพี่เอาซื้อให้ไหม
สำหรับเบส พี่ให้ได้ทั้งตัวพี่หันหลัง
หนูอาจจะก็ได้อาจจะดาวให้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ความสุขของเรานี่คือการได้ให้ใช่ไหมได้ให้
ใช่หนูว่าเป็นแฟนกันมันปกติมาก
อ่า
ซึ่งหนูให้อะหนูก็ไม่ได้แบบจะเอาคืนหรืออะไรก็คือให้ก็คือให้แค่นั้นก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่มันมี limit ไหม
ให้แล้วไม่เอาคืน
มองว่าผู้ชายต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้หรือเปล่า
อะไรนะคะ
บางคนอาจจะมองว่าผู้ชายต้องทำหน้าที่นี้หรือเปล่าผู้ชายต้อง
คนก็จะมอง
ผู้ชายอาจจะต้องเป็นคนเปย์เป็นคนให้อะไรอย่าง
เปย์
ผู้ชายนะผู้หญิงทำไม่ต้อง
งี้
มันก็อยู่ที่เขาอะเราไม่สามารถพูดได้ว่าแบบพี่จ่ายอันนี้ให้หน่อยพี่ซื้อนี้ให้หน่อยมันก็ไม่ได้ไงแต่ถ้าเขาอยากให้เราเราก็รับ
อ่า อ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มากกว่า
เออแต่เราดูเหมือนจะอยากให้มากกว่า
เราชอบให้อ่ะเราชอบให้
<laughs>
แต่ไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ่า
เราก็ยังพัฒนาขึ้นเลยผู้ชายคนใหม่ต้องดีกว่าเดิม
แล้วเรามี limit ในเบสกันแบบการให้คนให้ของหรือว่าให้เงินใครแบบผู้หนุ่มสักคนหนึ่งี
ม ก็ไม่ได้แบบมีร้านให้ร้านขนาดนั้น
อ่า
เรา ก็มี limit ของเราใช่ไหมเบส
กลัวหนุ่มๆจะเข้ามาก็บอกอยู่ว่าให้ครึ่งนึง
ให้แสน
ใครคนละครึ่ง
ให้ 500,000
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เดี๋ยวหาใหม่
เรากลัวหนุ่มๆจะเข้ามาแบบเอ้ยหวังว่า
เพื่อหวังอยากเพื่อหวังให้เรา
ให้เราเปย์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกไม่หรอกเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเหมือนคนไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อหวังอย่างนั้นน่ะ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเขาดูข่าวนี้แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเบสเป็นคนแบบนี้มาจีบเบสดีกว่าเป็นยังไงเบสจะ
คนเข้าใจอ่ะ เราก็ดูคนเป็นอยู่
อ่า ต้องยังไงครับเป็นนี่คือต้องยังไงคะ
เราก็ดูออกว่าเขา
อ่า
เขามายังไงเขามารูปแบบไหนใช่ไหม
ค่ะเออเราก็ดูคนเป็น
ว่าหิวไม่หิวเงี้ยนะ
เออเราก็ดูคนออกอยู่
อ่า
แสดงว่าถ้าเกิดคนนั้นมาเพื่อหวังเงินหวังอะไรจากเราอย่างเงี้ยเบสก็ไม่ให้ใช่ไหมไม่ยอม
คือก่อนจะเป็นแฟนอ่ะมันต้องเกิดการคุยกันอยู่แล้วตอนคุยอ่ะเราก็ดูออกประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
อ่า คุยกี่ปีถึงยอมเปย์คะ
กี่ปีอ่ะ
อ่า
ต้องเป็นแฟนอ่ะต้องมีสถานะแฟนอ่ะถ้าเมื่อไหร่เป็นแฟนก็
อ่า
ต้องให้คุณพ่อ
ให้ได้
อ่า
ช่วยสแกน
ทำไมพี่ไม่แบบมีคนมาเปย์น้องเบสหรือยังอย่างเงี้ย
อ่ามีไหมมีไหม
เอามีหรือยังมีหรือยัง
มีหรือยังอ่ะมีหรือยัง
โอ้ใจเย็นค่ะไม่มี
ไม่มีก็นี่ไงไม่มีไง
ไม่แบบถามแต่หนูเปย์เขาทำไมแบบเอ้ยเปย์หนูได้นะ
เออเราสวยรวยไง
อย่างหลาย ๆ คนจับตามองความสัมพันธ์กับคิวเทลป้าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ลุ้น
เป็นเพื่อนกัน
แต่เขาก็เปรยๆเหมือนกันว่าเออให้จริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปย์เหมือนกัน
ใช่คิวเทเขาใส่เปย์อยู่แล้วหนูไปกับคิวเทไม่ต้องพกกระเป๋าเลยนะ
อ่า
นี่ไงมีคนเปย์เราแล้วไง
คิวเทจ่ายให้หมด
เนี่
สุด
อ่า
ยคนเปย์เรา
ยอดมาก
อย่างนี้จะมีโอกาสลุ้นขึ้นไหมคะเพราะเขาเองก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนเลยใช่
อืม อ่ะโอเค
เป็นเพื่อนเลย
ไม่ถามไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
อ่า
แรงเชียร์จากคนรอบข้างไม่มีผลเลยใช่ไหมแบบแฟนของแฟนคลับที่เขาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ่ะ ตอน
แต่คนเชียร์มาก่อนอันนี้นานแล้วค่ะใช่ก็ไม่เคยได้ผลนะ
อ่า อ่า
ลุ้นไม่ขึ้นเรียกว่าลุ้นไม่ขึ้น
ไม่มีโอกาสแบบผีผลักแบบ
หรือว่าให้มันเป็นความน่ารักแบบเพื่อนกันดีแล้วใช่ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ่า อ่ะต อนนี้โสดสนิทไหมคะ
เออตอนนี้เออ
ไม่ตอบ
โสด
อ้า
เบสเลยนะโสดโสดสนิทไหมอ่ะโสดสนิทไม่โสดแสดงไม่โสด
ไม่บอกให้กับไม่โสด
โสด
อ่าโสด
โสดโสด
แต่ไม่สนิท
โสด
แต่ไม่อยากบอกเฉยๆ
อ่า อันนี้เลิศโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ